จ๋า นี่ลูกทำอะไรอ่ะ ลูกปามือถือทิ้งทำไมอ่ะ
ก็แม่ไม่ซื้อมือถือเครื่องใหม่ให้หนู
แต่ว่ามือถือของลูกมันก็ยังใช้ได้อยู่ ทำไมแม่ต้องซื้อให้ใหม่ด้วยอ่ะ
แต่ตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว แม่เห็นไหม แม่ซื้อมือถือใหม่ให้หนูเลย
ไม่ ลูกจงใจทำมันพัง แม่จะไม่ซื้อเครื่องใหม่ให้ และแม่ก็จะเอาเครื่องเก่าเนี่ยไปซ่อม
หนูไม่เอา
จ๋า อุ้ย จ๋า อุ้ย
นี่ครับคุณ เอาผ้านี้ไปเช็ดก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษนะครับ ผมขอเสียมารยาทหน่อยนะครับ ไม่ทราบว่า คุณเคยสั่งสอนลูกคุณเรื่องมารยาทบ้างเปล่าครับ อย่าเพิ่งรีบโมโหผมไปนะครับ ช่วยตอบผมมาก่อน แล้วคุณเคยสอนลูกคุณเรื่องคุณค่าของเงินบ้างหรือเปล่าครับ
ทำไมฉันต้องสอนคะ ในเมื่อฉันมีเงิน
ถ้าคุณไม่สอนเขาเรื่องมารยาท แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าควรปฏิบัติตัวยังไงกับพ่อแม่ หรือว่าคนอื่นๆในสังคม แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าคุณค่าของเงินแต่ละบาท มันหามายากเย็นขนาดไหน คุณดูผมสิ ผมทำงาน ผมยังคอยให้ลูกมาช่วยเลย สอนลูกต้องใช้เหตุผลนะครับ อย่าใช้อารมณ์ ยิ่งเราตะคอกเขาดังเท่าไหร่ เขาก็จะตะคอกคุณกลับดังเท่านั้น เอาอย่างนี้ไหมครับ ถ้าคุณไม่รังเกียจ เรามาสลับลูกกันเลี้ยงไหมครับ แค่วันเดียว ผมจะสอนให้เขารู้จักโลก คุณพอจะมีเงินให้ผมบ้างไหมครับ
ฟังมาตั้งนานที่แท้เนี่ยก็พวกมิจฉาชีพนี่เอง
ไม่ใช่นะคะ พ่อหนูไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ
คือที่ผมถาม ก็เพราะว่าผมจะเอาเงินไว้จ่ายค่าจ้างในการทำงานให้ลูกคุณยังไงล่ะครับ แต่ถ้าคุณกลัว คุณก็มีลูกผมเป็นตัวประกันอยู่นี่ครับ
ได้ค่ะ หนูยอมเป็น ไม่ต้องกลัวนะคะ หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี
มา
ไปไหนมา หนูยืนรอตั้งนาน แล้วนี่แม่พาใครมาเนี่ย
ฉันเป็นลูกใหม่ของแม่เธอไง
บ้า แกจะมาเป็นลูกใหม่ของแม่ฉันได้ไง
ได้สิ แม่ของเธอบอกฉันว่าไม่ชอบลูกที่ตะโกนใส่หน้าแบบเธอ แม่เธอชอบลูกเรียบร้อยแบบฉัน ใช่ไหมคะแม่ งั้นเราไปกินไอติมกันเถอะค่ะ
ได้สิลูก ไป
นั่งนี่เลย
เดี๋ยวสิแม่จะไปไหนอะ แม่ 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 แม่บ้าไปแล้ว แม่ทำกับหนูอย่างนี้ได้ไง แม่ แม่ เออ จะไปไหนก็ไปเลย ไม่ง้อก็ได้
อยากได้มือถือใหม่เหรอ
ใช่ หันทำไม
ถ้าหนูอยากได้มือถือใหม่ หนูต้องทำงาน แล้วจะได้เอาเงินไปซื้อมือถือใหม่ยังไงล่ะ
อ๋อ แกนั่นเอง ที่ไปเป่าหูแม่ฉัน แม่ฉันจ้างแกเท่าไหร่ล่ะ
ฉันไม่ได้ค่าจ้างหรอกนะ แต่แม่หนูเขาไม่รู้จะสอนหนูยังไงแล้ว เลยเอาหนูมาให้ฉันเลี้ยงไง
แกนี่นะ จะเลี้ยงฉัน ฉันไม่ให้แกเลี้ยงหรอก อีบ้า
แล้วแต่นะ แต่ถ้าอยากมีเงินใช้ อยากมีข้าวกิน ตามมาก็แล้วกัน หิวจัง หอมซะด้วย อร่อย ไง หิวไหม
เออ หิวแล้วสิ ถามได้
นู่นเลย ไปกวาดถนนไป
อะไรนะ
อยากกินต้องไปทำงาน นี่ไงไม่กวาด ไปกวาดถนนไป
นี่ หนูกวาดถนนเสร็จแล้วให้หนูกินข้าวได้ยัง
อืม เก่งมาก อ่ะ เอานี่ไป ผู้ใหญ่ให้ของเนี่ย ต้องไหว้ด้วยสิ งั้นก็ไม่ต้องกิน
เดี๋ยวสิ
อืม ถ้าหนูตั้งใจทำงานเนี่ย เดี๋ยวฉันจะให้เงินด้วย
จริงเหรอ
อืม
หนูไม่เคยทำงานเราได้เงินมาก่อนเลย
คนเราต้องทำงานถึงจะได้เงิน เงินมันไม่ได้หล่นลงมาจากฟ้าหรอกนะ เดี๋ยวหนูกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวเรามาช่วยกันเช็ดรถคันนี้กัน
ตกลง
ไง ไหวไหม
ไหวสิ หนูอ่ะเช็ดรถจะเสร็จแล้ว
เก่งมาก อืม ค่าจ้างของหนู น้าเคยสอนหนูว่ายังไง
ขอบคุณค่ะ เย้ ฉันทำงานได้เงินแล้ว <laughs> ฉันได้เงินแล้ว แม่ หนูคิดถึงแม่จังค่ะ
ลูกของคุณเป็นคนดีมากเลยนะครับ แค่ไม่มีใครคอยอบรมสั่งสอนเท่านั้นเอง
แม่คะ หนูทำงานแล้วก็ได้เงินด้วยค่ะ หนูเหนื่อยมากกว่าจะได้เงินมา แม่ก็ทำงานเหมือนกัน แม่ก็คงจะเหนื่อยมากเลยใช่ไหมคะ หนูเอาแต่ขอเงินแม่ แล้วก็พูดจาไม่ดีกับแม่ด้วย แม่คงจะโกรธหนูมากเลยใช่ไหมคะ
แม่ไม่โกรธหนูหรอกลูก แม่เองก็ผิดที่เลี้ยงลูกไม่ดี
งั้น ต่อจากนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ หนูจะเป็นลูกที่ดีของแม่เองค่ะ ขอบคุณคุณน้ามากเลยนะคะ ที่ช่วยสอนหนู
หนูจ๊ะ นี่คือรางวัลสำหรับเด็กดีจ้ะ
ไม่ต้องไม่ต้องครับ ผมช่วยคุณไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไร ลูกเราก็อายุไล่เลี่ยกัน ผมแค่อยากช่วยครับ
คุณนารับไปเถอะค่ะ ถือว่าเป็นการตอบแทนที่คุณน้าช่วยสั่งสอนหนู ให้เปลี่ยนเป็นเด็กดีค่ะ ขอบคุณค่ะคุณน้า
ขอบคุณครับ
โห สุดยอดมากเลยอะสเปรย์อะไรเนี่ย ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
สเปรย์นี่ไม่ได้ทำให้เธอหายตัวได้แค่อย่างเดียวนะ แต่ยังสามารถทำได้ทุกอย่างที่ใจนึก แค่นึกแล้วก็ฉีด เดี๋ยวฉันจะสาธิตให้ดูนะ พัดลม
โห
ว่าไง สรุปจะรับไหม
เออ รับค่ะ เท่าไหร่คะ
ผมขอแหวนแต่งงานวงนั้นวงเดียวก็พอครับ
คุณจะบ้าเหรอคะ นี่มันแหวนแต่งงานฉันนะคะ
เอางี้ ถ้าเกิดคุณได้สเปรย์แล้วไม่ถูกใจอ่ะ เดี๋ยวผมจะคืนแหวนวงนั้นให้ คุณเอาไหม แลกกับสเปรย์ที่ฉีดได้ทุกอย่างตามที่ใจปรารถนาเลยนะ
ก็ได้ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ ขอเช็คให้แน่ใจหน่อยละกัน ว่าเบเนี่ยไม่ได้มีคนอื่นนอกจากฉัน
อรุณสวัสดิ์นะครับ
เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ อ๋อ เจ้านายของเบที่เคยไปหาเราที่บ้านนี่หว่า
เอาบิวนี่คุณกลับมาแล้วเหรอ นี่คุณแอนเขาเป็นเจ้านายผมเองครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณแอน ว่าแต่เจ้านายเบมาทำไมที่บ้านเราคะ
อ๋อพอดีว่าฉันผ่านมาประชุมแถวนี้อะค่ะแล้วแบตโทรศัพท์ฉันอะมันก็หมดพอดีอะค่ะฉันก็เลยขอเข้ามาชาร์จแบตในบ้านเบย์อะค่ะขอโทษด้วยนะคะที่รบกวนอะถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียมารยาทเดี๋ยวผมขอตัวไปส่งนะครับ
นี่เอกสารการประชุมอะช่วยทำรายงานให้เสร็จก่อนเที่ยงด้วยนะ
ได้ครับ เดี๋ยวก่อนสิครับ
อุ้ยเบย์เดี๋ยวก็มีคนมาเห็นหรอก
โอ้พี่แอนเราอยู่ด้วยกันสองคนแบบนี้ไม่มีใครมาเห็นหรอกนะ
นี่ระวังเหอะเมียจะจับได้สักวัน
โหที่รักเลิกพูดถึงยายเพิงนั่นได้ไหม มาพูดถึงเรื่องเราสองคนดีกว่า
ที่รักนั่นเหรอ
เมื่อไหร่คุณจะเลื่อนตำแหน่งให้ผมสักที
อย่าบอกนะว่าที่มาอ้อนเนี่ยต้องการจะให้พี่เลื่อนตำแหน่งให้อ่ะ
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพี่แอนคือ <laughs> ที่อ้อนเนี่ยก็เพราะผมคิดถึงยังไงล่ะครับ คือเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันมาสักพักแล้วนะ
บ้าเหรอเราจะอยู่ด้วยกันสองคนได้ยังไงอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคนอื่นเขารู้ว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับลูกน้องเนี่ยเราสองคนน่ะจะเสียหายเอานะ แต่ถ้าเกิดว่าเบย์อยากให้พี่เลื่อนตำแหน่งให้เบย์เนี่ย เบย์ก็ต้องไปเลิกกับเมียก่อนสิจ๊ะ
นี่สองคนนี้เป็นชู้กันเหรอเนี่ย เบก้านอกใจเราเหรอ
พี่แอน พี่แอนก็รู้ว่าผมเนี่ยอยากเลิกกับนางนั่นใจจะขาดอยู่แล้วแต่มันติดที่ว่าครอบครัวผมเนี่ยเป็นหนี้กับครอบครัวมันจริงๆเนี่ยผมไม่อยากทนอยู่ไอ้ผีปอบนั่นหรอก
นี่บอกว่าฉันเป็นปอบเลยเหรอ นี่ลับหลังแกด่าฉันขนาดนี้เลยเหรอ
เอาไว้เดี๋ยวพี่เนี่ยจะหาจังหวะดีๆเลื่อนตำแหน่งให้ก็แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าพี่เลื่อนให้สุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย เดี๋ยวพนักงานในบริษัทเนี่ยเขาจะสงสัยเอา
ก็ได้ครับเอาเป็นว่าผมเชื่อใจพี่แอนก็แล้วกัน
ถ้าอย่างนั้นพี่ไปก่อนนะ
โอ้ย ผัดอยู่นั่นแหละผัดไปผัดมานี่ถ้าไม่ติดเรื่องผลประโยชน์เนี่ยนะไม่ทนคบให้มันเสียเวลาหรอก
ผู้หญิงก็ร้าย เลือกคบสามีชาวบ้านไม่เลือก ส่วนผู้ชายเนี่ยก็เลว หลอกใช้ผู้หญิงเพื่อผลประโยชน์ เลวด้วยกันทั้งคู่ หน่อย ว่าฉันเหมือนอีเพิงเหมือนปอบงั้นเหรอ ได้ คอยดูนะ พวกแกสองคนอ่ะจะต้องชดใช้ในสิ่งที่พวกแกสองคนทำไว้กับฉัน
ไปจัดการให้เรียบร้อยนะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่า มาหาใครเหรอคะ มีนัดกับใครหรือเปล่าคะ
นี่ คุณแอนจำฉันไม่ได้เหรอคะ ฉันภรรยาเบไงคะ
นี่คุณไปทำอะไรมาเหรอคะ ถึงได้เปลี่ยนไปมากขนาดนี้
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ พอดีว่าสามีให้ตังค์ไปทำสวยค่ะ
อะไรนะ
พอดีว่าสามีเนี่ยหลงมากแล้วก็รักมากอะค่ะ ว่าแต่คุณแอนมีสามีหรือยังคะ
ถามทำไม
โอ๊ย ฉันก็แค่สงสัยค่ะคุณแอน เห็นว่าคุณแอนอายุมากแล้วค่ะ ถ้าไม่มีสามีเนี่ยมันก็ยังไงยังไงอยู่นะคะ
ขอโทษนะคะ บริษัทของฉันเนี่ยห้ามคนนอกเข้าถ้าไม่ได้รับอนุญาต
ที่คุณแอนยังเข้าบ้านฉันได้โดยที่ไม่ขออนุญาตเลยนะคะ
เฮ้ยบิวนี่คุณ โอ้โห
ใช่ค่ะฉันเอง
นี่คุณไปทำอะไรมาบิว ทำไมถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้อะ
ฉันก็แค่ลุกมาแต่งหน้าแต่งตัวนิดหน่อยเองค่ะ อ๋อเบคะฉันทำข้าวกลางวันมาฝากด้วยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับคือผมกินแล้วอะ
ต้องเป็นอีเจ้านายของเบแน่ๆเลยอะที่เบไปกินข้าวด้วย เบคะเมื่อกี้ ฉันเจอเจ้านายของคุณด้วยนะคะคุณแอนอะ
อ๋อนี่คุณเจอคุณแอนเหรอครับ
ใช่ค่ะคุยกันนิดหน่อยเรื่องเลื่อนตำแหน่งให้คุณนะคะ
นี่หมายความว่าไงอะบิว
เจ้านายคุณบ่นกับฉันนะคะว่าจะไม่ยอมเลื่อนตำแหน่งให้คุณถ้าคุณไม่ทำตามเงื่อนไข แต่ฉันไม่แน่ใจนะคะว่าเงื่อนไขอะไรอะค่ะเพราะว่าเจ้านายคุณไม่ได้บอกฉัน
นี่ คุณแอนเขาพูดอย่างนั้นจริงเหรอ
จริงสิคะฉันจะโกหกคุณทำไมล่ะ ถ้างั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ครับ
เบ เรามีเรื่องต้องคุยกัน
ดี ผมก็มีเรื่องจะคุยกับพี่เหมือนกัน
ไหนบอกว่าไม่ได้รักอีเพิงนั่นไงแล้วให้เงินมันไปทำสวยทำไม
เลิกพูดเรื่องของคนอื่นได้ไหมเอาเรื่องของผมก่อน ไหนพี่บอกว่าพี่จะเลื่อนตำแหน่งให้กับผมไงแล้วไหนตำแหน่งฮะผมถามหน่อยว่าพี่จะหลอกให้ความหวังผมไปถึงเมื่อไหร่อะฮะทำแบบนี้มันเสียเวลาผมพี่รู้ตัวบ้างไหม
ใครหลอกเธอ เธอต่างหากที่หลอกพี่ หลอกมาคบพี่เพราะหวังที่จะให้พี่เนี่ยเลื่อนตำแหน่งให้เธอ เธอไม่ได้รักพี่จริงๆถ้าเธอรักพี่จริงเนี่ย เธอต้องไปเลิกกับอีนางนั่นพี่ถึงจะเลื่อนตำแหน่งให้
ก็ผมบอกแล้วว่าผมเลิกไม่ได้ไงผมพูดไม่เข้าใจตรงไหนอะฮะ
ถ้าเลิกไม่ได้ เรื่องตำแหน่งอ่ะก็อย่าฝันไปเลย
ผมไม่น่าเสียเวลามาคบกับผู้หญิงอย่างพี่เลยนี่ผมจะบอกอะไรให้นะนอกจากเรื่องผลประโยชน์เนี่ยไม่มีผู้ชายคนไหนเขาอยากจะคบกับพี่หรอกรู้ไว้ซะด้วย
ไอ้เบไอ้หน้าตัวเมียฉันไล่แกออก
เออออกก็ได้วะ ผมไปเกาะผู้หญิงคนอื่นก็ได้เรื่องแค่นี้ผมไม่ง้อหรอก
นี่ ผู้ชายที่นอกใจเมียอย่างแกเนี่ยแล้วเกาะผู้หญิงเพื่อหวังผลประโยชน์ ไม่มีวันเจริญหรอกเว้ย
เนี่ย ผมจะบอกอะไรให้นะ คนอย่างพี่เนี่ยหน้าที่การงานก็ดีแต่ดันไปยุ่งกับผัวคนอื่น แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าศีลเสมอกันไม่ใช่เหรอฮะ เฮ้ยบิว
เลว เลวแบบไร้ที่ติเลวด้วยกันทั้งคู่เลย
เดี๋ยวนะ นี่เธอทำได้ยังไงอะอยู่ดีๆก็โผล่มากลางอากาศแบบนี้ได้ยังไงอะ
คุณไม่ต้องมาถามฉันหรอกว่าฉันทำได้ยังไงฉันต่างหากที่ต้องถามคุณว่าคุณทำได้ยังไงแย่งสามีคนอื่นเขาแบบเนี้ย
บิวคือว่าผม
คุณไม่ต้องพูดเลยนะฉันจะขอหย่าคุณ
หย่าไม่ได้นะบิวถ้าบิวหย่าแล้วครอบครัวของเราอะ
ครอบครัวของฉันเนี่ยไม่ได้ปัญหาอะไรหรอกค่ะแต่ว่าครอบครัวของคุณนั่นแหละเตรียมหาเงินใช้หนี้เองก็แล้วกันอ๋อแต่ว่าหาเงินมาเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าฉันจะฟ้องหย่าคุณฐานที่คุณเนี่ยนอกใจฉัน
บิว
ส่วนคุณน่ะก็รอรับผลกรรมได้เลยนะคะฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีอย่างคุณแต่ว่าแย่งสามีคนอื่นเขาอะยังจะมีที่ในสังคมอยู่ไหม
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าใครเนี่ยมันจะเชื่อคำพูดคุณฮะ
แค่คำพูดของฉันเนี่ยมันคงไม่มีน้ำหนักมากพอแต่ถ้าพวกเขาเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ย ก็ไม่แน่หรอกค่ะ
หมายความว่าไง
เฮ้ย เฮ้ย
ทุกคนคะ เชิญด้านนี้ค่ะ
เออ ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครคะ ฉันไม่เห็นคุ้นหน้าคุณเลย
อ๋อฉันเป็นผู้ช่วยคนใหม่ของคุณแอนนะคะคุณแอนให้ตามพวกคุณเนี่ยขึ้นไปบนห้อง เห็นบอกว่าคุณเบย์ผู้จัดการบริษัทนี้มีข่าวดีจะบอกทุกคนนะคะ อ๋อแต่ก่อนเข้าห้องเนี่ยคุณแอนสั่งมาว่า ให้ฉีดสเปรย์ตัวนี้ก่อนเข้าห้องนะคะ
สกปรกสกปรกทั้งคู่เลย
พวกเราผิดหวังในตัวพวกคุณมาก เสียแรงที่อุตส่าห์เคารพ ไม่คิดว่าจะทำผิดศีลธรรมได้ขนาดนี้
คนแบบเนี้ยอยากให้มีที่ยืนในสังคม
โอ๊ย หยุดถ่ายได้แล้วเลิกถ่ายสักที แกอีนางปีศาจ
คนที่เป็นปีศาจคือพวกคุณต่างหากผิดชอบชั่วดีรู้หมด แต่ก็ยังอดไม่ได้ จุดจบมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละค่ะ
อีบ้า แกทำชีวิตฉันพังหมดเลย
เอ้ยบิว บิว เดี๋ยวสิ บิวกลับมาก่อน ไอ้บ้านี่ก็จะถ่ายแล้วหนาว่าปิด
โอ๊ยหยุดถ่ายได้แล้วปิด
ทำไงดี ก็บอกให้ปิดไงวะ